สวัสดีนะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สองของคุณเขาแล้วนะ ตอนเช้านะทุกคน ก็เดินทางกันไปที่สนามฝึกซ้อมของเลสเตอร์ซิตี้นะทุกคนซีเกฟแล้วที่นี่ก็คือเป็นสนามฝึกซ้อมแห่งใหม่ แล้วก็คือหรูหรามากทุกคน ทุนสร้างนะประมาณ สี่พัน ล้านบาท
Wow!
แล้วที่ไปฝึกซ้อมนะทุกคน ก็ไปซ้อมด้วยกันกับน้องๆด้วย น้องที่ได้แชมป์เยาวชนนะทุกคน จากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต เดี๋ยวไปดูลีลาการซ้อมของคุณเขานะทุกคน ว่าจะพอได้ไหม
Yes, play, off we go! Where are the pinks? Where are the pinks? Where are the pinks? Go, go!
แล้วตอนเย็นนะทุกคน ก่อนที่จะไปดูแข่งบอลก็ทานข้าวกันก่อน แล้วบอลที่คุณเขาไปดูนะทุกคน คือคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอินเตอร์มิลานนะ เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะทุกคน แล้วผลการแข่งขันก็ออกมาได้สวย สวยที่ว่านั่นก็คือเสมอศูนย์ศูนย์นะทุกคน แล้วหลังจากนี้นะทุกคน คือคุณเขามีแวะเข้าทักน้องด้วย คือน้องเข้าจอยไลฟ์ของสาลีนะทุกคน เหมือนจะคุยกันก่อนหน้านี้ แล้วเหมือนน้องจะไปนอนนะทุกคน คุณเขาก็เลยแวะเข้าไปทักว่า เอ้า ไหนบอกว่าจะนอน เดี๋ยวไปดูกันนะว่าในไลฟ์มีอะไรบ้าง
เร็ว
เงียบๆคือแลกเหรียญอยู่นะ <laughs> หยอก
อืม
พี่ขอ
อ่ะ
ยังไงดี
จัดก็ได้เพราะอุตส่าห์พูดแล้วว่าถ้าน้องเป็นน้องขึ้นจัด
เอาวินมาแล้ว
five four three
เฮ้ย three
two
two
one and then go dude.
one Oh my god. Oh my god. นึกว่าถึงปราสาทหรือเปล่า
อะไรนะ
นึกว่าขึ้นแล้วจะส่งปราสาทไม่ได้คิดว่าจะส่งยูนิเลย
ของแท้โอ้ my god ขอบคุณค่ะพี่ฮอต
พี่พอชหนูไปเป็นแม่บ้านพี่ก็ได้ หยอกหยอกค่ะหนูก็มีการมีงานนะคะทุกคนหยอกนะคะ
อื
ชอบมากอะมาวินเขียนว่าอะไรอะ
ม
ของจริงว่ะนึกว่าพูดเล่น
มัน
ใช่แล้วมาวินเห็นไหมเห็นไหมว่านี่คือ universe
ก็จำก็เพิ่งพูดเมื่อกี้นี้เอ๊ะถ้าน้องขึ้นส่งโอเคสัญญาต้องเป็นสัญญา
แค่โอ้อะ
พี่ฮีนฮัลโหล
พี่พอสเจอมิตรเราเป็นมิตรไงเราเป็นมิตรกัน
มิด
พี่โนขายของให้พี่พอชเร็วเราจะไลฟ์ขายเมื่อไหร่ มีคนบอกว่า รู้แล้วเพราะพี่นิกกี้พูด
พี่นิกกี้พูดจริงๆ เขาพูดจริงๆว่าอ๋อทุกคนรู้เพราะพี่เหรอคะ
ไลฟ์ของพวกเรานะ เราจะขายรถ เอ้ยไม่ใช่ขายรถ
โอ้ยตายละตายแล้ว
อ่านคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์แล้วมีคนบอกว่า
ทุกคนมา spoil นะคะ ซึ่งบอกไปแล้วแหละว่า
อื
มีสามกลิ่นนะสิสาม
ม
characters เลย
พอ ไปเหมาหรือเปล่า ทั้งคอลเลกชันอะ
อ๋อ
เงียบเลยอะคิดหนัก พี่พอชเก็บยูนิแล้ว จริงๆแล้วยูนิหนึ่งอันนี้ได้คอลเลกชันเราประมาณสิบคอลเลกชันอะ
ใช่
ไม่ถึงเลย
พี่หอ
ใช่เก็บยูนินะคะ แล้วก็มาอุดหนุนสักหนึ่งขวดก็ได้ คนละขวด
ใช่
เจ็ดขีดเล็บเลย
ถูกต้องเผื่อพี่พออยากสนใจอยากจะซื้อ แบรนด์ของเรา
บอกทุกคนนะคะ ว่าเราจะมา launch วันที่ยี่สิบสอง
กี่โมง
ติดตะกร้าสองทุ่ม
โอเค บอกเวลาแล้ว
เอาก็ถามไม่ใช่เหรอ
บอกแล้วบอกแล้ว ทุกคนสองทุ่มนะคะ วันที่สิบสองนะคะ สองทุ่ม
<laughs> พี่โพสบอกทำไมบอกช้า
ที่สิบสอง
<laughs> แบบทำไมเพิ่งมาบอกล่ะ
อุ้ยพี่นิกกี้มาดูด้วยเปโน
หรอ Say hi
ใช่พี่นิกกี้อ๋อลืมไปพี่นิกกี้พูดไม่ได้เพราะพี่นิกกี้ดูอยู่ อ้าวเปียโนบอกนอน อุ้ยเปียโน
ก็สาลี่เรียกขึ้นมาบอกว่า พี่พอชบอกถ้าขึ้นมาจะได้ยูนี้ได้เลย
เปียโนเข้ามาตอนที่พูดถึงเปียโนพอดีเป๊ะเลยอะแบบพอพูด
Yeah
ปะมันเป็นเพราะอะไรอะมันขึ้นมาเพราะอะไรแบบรู้ได้ยัง
ไม่รู้ มันขึ้นมาจริง
เออทำไมอะแปลกมากอะเออ TikTok ฉลาดอะ I love
ๆวันที่ยี่สิบสองเก็บตังค์นะคะทุกคน
อืมเก็บตังค์โอเค
ใช่สามกลิ่นของหนูยังแพงกว่าเสื้อพี่นิกกี้หนึ่งอันนิดเดียวนิดเดียวจริงๆได้ตั้งสามกลิ่น
จิตเชื่อมกัน ใช่ค่ะ จิตที่บอกว่าพี่พอชต้องส่งยูนิไง เปียโนมาปุ๊บพี่พอชยิงเลย
ใช่หนูว่าแค่ประสาทอะไม่ได้คิดว่ายูนี้อะแค่แซวเฉย
วันหลังดูน้องต้องแบบ I need to close my ears แล้วอะ and watch your life อะ
ๆบล็อกไปเลยค่ะสาลีอะบล็อกไปเลยไม่ต้องละไม่ต้องไป follow ละเป็นมิตรจริง
พี่พอชน่ารักมาก พี่พอชใจดีมาก แบบใจดีมากๆอ่ะ แบบ เออ ใจดีอ่ะ <coughs> ใช่ไหมพี่พอชพี่พอชไม่เหนื่อยเลย ใช่ไหม
เอ้ย
ๆสงสาร
Sight S I G H
เออทุกคน อ่า แล้วสรุปเป็นนอนหลับ
เฮ้ย รู้สึกไหม ฮะหนูกินยานอนหลับแล้วดูก็จะหลับไปแหละ ทำไมคนดูเยอะจัง
เพราะว่าเปียโนไลฟ์อยู่ด้วยไง
น่าจะเพราะพี่พอชยิงอยู่นี่นะ
เออกำลังคิดอยู่
<laughs>
พี่พอยิง
แล้วคน user จะบอกว่า เฮ้ย มาส่งให้ด้วยมาส่งก็
โอ้
สาลี่ต้องให้พี่พอชคืนแล้วแหละ
ส่ง
ให้คืนแล้วก็บอกว่าให้หนึ่งเปอร์เซ็นต์น่ารักอะ
ส่ง วันนั้นส่งไปให้ตั้งหมื่นสองพันเหรียญแน่
เนี่ย หนูให้เลยสิบ point
หมื่นสองพันเหรียญ
เอาไปเลยพี่
เราส่งไปให้ตั้งสี่หมื่น
แต่ แต่พี่ส่งกลับเป็นหลักแสน โอ้ gosh
<laughs>
วันนั้น
is it worth it
ยูแต่พี่พอชถูกหวยเพราะไอสองสองรอบแล้วนะ
จริงเหรอ
อ่าอันนี้อันนี้จริง อันนี้จริง
ไม่แล้วยูไปบอกอะไรอ่ะ
บอกเลขไง
บอกแบบเลขมั่วๆเหรอ
บอกเลขหลังไมค์
ก็บอกเลขหลังไมค์ก็พี่พอชขอเลขไมค์ก็ส่งให้แล้วเราก็ถูกจริงๆสองงวดแล้ว
เลขกี่ตัว
สอง
สองเลขท้ายสองเลขท้าย
ท้าย
อ๋อสองเลขท้าย
สามเจ็ดสามเจ็ด three seven
ทำไมถึงเป็นสามเจ็ดอ่ะ
ไม่รู้
เดา
รู้สึกว่าแบบต้องส่ง
เออ อ่ะ อันนี้แม่ก็ถามแม่พี่ก็บอกสามเจ็ดทำไมต้องเป็นเลขนั้นอ่ะเขาบอกเออไม่รู้รู้จักจากคนใน TikTok ครับ
มาถูกด้วย <laughs> เออสาลี่ไม่บอก เอฟ ซี เลย
วันนั้นตอนคุณพ่อพิมพ์ให้แล้ววันนั้นตอนคืนคุณพ่อพิมพ์ให้ค่ะสามสิบเจ็ดกับสิบสี่ มีคนซื้อเหมือนกันมีคนซื้อเหมือนกันแล้วก็ถูกเหมือนกัน
โอ้ถ้าบอกว่ามั่นใจมากๆ
จริงเหรอ
ถ้าน้องบอกนั้นมันจะมาพี่ไปซื้อไปร้อยใบโอ้โหยิ่งกว่านี้ คงเป็นลมไปแล้วอะ
ก็วันนั้นเขาบอกว่าพี่พอชไลฟ์อยู่แล้วไอ้บอกพี่พอชว่าพี่พอช
งั้น เออ
ออกแล้วนะสามเจ็ด แบบตกใจมากตอนแรกไม่คิดว่าจะถูกจริง
จริงเหรอ ทุกคนใครก็ได้ไปซื้อหกสามได้ไหมหรือหกสองสาม อยากรู้ว่าจะถูกหรือจะถูกกิน
เลขอะไรนะเลขอะไรนะ
<laughs> มันมีเลขท้ายสองตัวไหมอ่ะ
หกสองสาม
เลขท้ายสามตัวจะยากไหม ไม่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 ค่ะไม่ต้องไม่ต้องไปแทงหรอก แค่แบบ อยากลองเฉยๆมันมีสามเลขท้ายไหม
ๆอ๋อมีมีเลข
อ๋อมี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 ทั้งหน้ามีทั้งหลัง
ตัว
อ๋อ
ตัวเลขท้ายสามตัวแต่ว่า
หกสองสามได้
รวมแค่เลขท้าย
อ๋องั้นพี่ๆก็ช่วยหน่อยนะอยากรู้ค่ะ
จดแป๊บ
แต่หนูว่ามันไม่ถูกอ่ะหรือไม่ก็หกสามก็ได้
เอาเลย หกสอง สาม
In case อะกลัว เอาเราเป็นเหยื่อ <laughs> งวดหน้าถ้าไม่ถูกขอเรียกไปตามถึงหน้าบ้าน <laughs> ไม่เอา เดี๋ยวนี้คือหนูสั่ง Grab นะ
ถ้าถูกเหมาน้ำหอมห้าเซตเลย โอ้ my god
อะไรนะ
คุณบอกว่าถ้าถูกจะซื้อน้ำหอมห้าเซตเลยก็คือสิบห้าขวด
โห ใช่เพราะหนึ่งเซตมีสาม มีสามกลิ่นนะดิ แต่ว่า อ๋อเมื่อกี้จะบอกว่า เดี๋ยวนี้ Grab มาส่งหน้าบ้านเขาก็ถามแล้วว่าเป็นโน บ้านเป็นโนนิกกี้เหรอ เป็นโนนิกกี้เหรอ อย่างเงี้ย
อืมน่ารักอะ
ไม่ประเด็นก็คือหนูไม่ออกไปหน้าสดเลย <laughs> ให้พี่เลี้ยงไปเอา สภาพอะเนอะอ๋อคากิก็ให้หวยใช่ไหมโอเคทุกคนงั้นหนูไปนอนแล้วนะหนู
เอาเหรอ
โอเค
เย้สวัสดีค่ะพี่โค้ชบ๊ายบายสวัสดี
ไอโกด้วยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนต่อ
โอเคบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกัน
เดี๋ยวโดนต่อ alright bye bye I'll see you guys bye bye นะสวัสดีค่ะอ้าวไปแล้ว
พรุ่งนี้เจอกันไปน้องพรุ่งนี้เจอกัน
ไปเร็ว เฮ้ยมาอยู่บ้านพรุ่งนี้เจอกี่โมงอะ
พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ยูให้ไปหาอยู่ที่บ้านก่อนหรือว่ายูจะไป
ไปด้วยกันเปล่าอยากขับ แต่แค่กลัวไม่มี parking lot
เอ้ยมีเขาบอกว่าจอดที่ Park Lane ได้อยู่ตรงเอกมัยอ่ะ
อ๋อได้ งั้น
เควิลเลจอ่ะ
อ่ามาอยู่ตรงนั้นเหรอ
งั้นไม่งั้นพรุ่งนี้ไปหาเปียโนที่บ้านก่อนก็ได้แล้วก็
ได้แล้วยูจะไปกี่โมงเพราะต้องถ่ายงานก่อนอะกลับไปทำผมแล้วก็ถ่ายงาน
ถ่ายที่ไหนถ่ายที่บ้านเหรอ
ใช่ใช่อัดวิดีโอที่บ้าน แต่ว่าต้อง
ประมาณ
ล่วงหน้านิดหนึ่ง
ประมาณบ่ายสามจะไปหาที่บ้าน
ออกกี่โมงอะสี่โมงออกได้ปะหรือต้องไปเจอสี่โมงอะ
อาจจะต้องไปถึงที่นู่นสี่โมงครึ่ง
งั้นออกสามโมงครึ่งได้ไหม
หรือออกสามโมงครึ่งออกสามโมงครึ่ง
โอเคงั้นต้องตื่นเช้าเช้าโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เราเจอกันพรุ่งนี้
Yeah, see you tomorrow.
Take care บ๊ายบาย
Bye bye.
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย